ครับ
คือผมทองแสนขัน
ค่าย
ป๋องเซเว่นฟาร์มครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ป๋องเซเว่นฟาร์ม
อยู่ที่ไหนเนี่ยค่ายนี้
อุตรดิตถ์ครับ
อยู่ที่อุตรดิตถ์เลย และอยู่นั้นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้ง
มีเพชรคีรี
เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
15
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
48ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวย บู๊ครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับ กิตติภพเนาะเคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย เราได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูไหมยัง
ดูครับ
เขามวยสไตล์อะไร
ตายศอกต่อยครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ตามสไตล์ครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไป มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไหนมาครับ
ต่อยที่
ที่ไหนที่
อ้อมน้อยอ้อมน้อยมั้งครับ
วันนั้นเป็นไงชนะหรือแพ้
ชนะน็อก
ชนะน้องไปด้วย เวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
ล็อกให้ปอนด์ครับ
100 ปอนด์วันนี้ต่อย102เลยเนาะ
ครับ
มันโตขึ้นหรือว่าไง โตขึ้นด้วย ถ้าเกิดเช้านี้เข้าสอบหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาขาดครับ
มาขาดเลยมาสบายเนาะร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ แต่
อะไรครับ
ร่างกายเรากี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
100ครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ผมมา
ประมาณ
40 กว่า
ไม่ถ้าเป็นโล2 โล 3 โลเงี้ยคุมกี่กิโลได้
3ครับ
3 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเราตอนนี้ทั้งหมดเลย
30 กว่า
คนจังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
เด็กอุตรดิตถ์ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ขอฝากติดตามผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีขอบคุณครับ